อพยพบทที่ 7 พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่า ดูสิ เราตั้งเจ้าไว้เป็นดังพระเจ้าต่อฟาโรห์และอาโรนพี่ชายของเจ้าจะเป็นผู้เผยพระวจนะของเจ้า เจ้าจงบอกข้อความทั้งหมดที่เราสั่งเจ้า แล้วอาโรนพี่ชายของเจ้าจะบอกฟาโรห์ให้ปล่อยชนชาติอิสราเอลออกไปจากแผ่นดินของเขา เราจะทำให้ใจของฟาโรห์แข็ง เพื่อเราจะทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ให้ทวีมากขึ้นในแผ่นดินอียิปต์ ฟาโรห์จะไม่ฟังพวกเจ้า แล้วเราจะวางมือของเราบนอียิปต์ และจะพาไพร่พลของเรา คือชนชาติอิสราเอล ประชากรของเราออกจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยการพิพากษาอันใหญ่หลวง คนอียิปต์จะรู้ว่าเราคือยาเวห์เมื่อเราได้ยื่นมือออกปราบอียิปต์และพาชนชาติอิสราเอลออกจากท่ามกลางพวกเขา โมเสสและอาโรนก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา เมื่อเขาทั้งสองไปทูลฟาโรห์นั้น โมเสสมีอายุ 80 ปี และอาโรนมีอายุ 83 ปี ไม้เท้าอัศจรรย์ของอาโรน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า เมื่อฟาโรห์สั่งพวกเจ้าว่า จงทำการอัศจรรย์พิสูจน์ตัวเจ้า เจ้าจงพูดกับอาโรนว่า เอาไม้เท้าของท่านโยนลงต่อหน้าฟาโรห์แล้วไม้เท้าจะกลายเป็นงู โมเสสกับอาโรนจึงไปเข้าเฝ้าฟาโรห์และทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา อาโรนโยนไม้เท้าลงต่อหน้าฟาโรห์และพวกข้าราชการ ไม้นั้นก็กลายเป็นงู ฟาโรห์ทรงเรียกพวกนักปราชญ์และพวกนักวิทยาคมมา เขาเป็นพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาแห่งอียิปต์ จึงทำได้เหมือนกันด้วยศิลปะอันลี้ลับของพวกเขา เมื่อเขาต่างคนต่างโยนไม้เท้าลง ไม้เท้าเหล่านั้นก็กลายเป็นงู แต่ไม้เท้าของอาโรนกลืนไม้เท้าของพวกเขาเสียสิ้น ถึงกระนั้นพระทัยของฟาโรห์ก็ยังกระด้าง ไม่ยอมฟังเขาทั้งสอง จริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว ภัยพิบัติแรกน้ำกลายเป็นเลือด พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ใจของฟาโรห์แข็งกระด้าง ไม่ยอมปล่อยประชากรไป จงไปเข้าเฝ้าฟาโรห์ในเวลาเช้า เมื่อเขาไปที่แม่น้ำให้ยืนคอยเขาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ จงถือไม้เท้าที่กลายเป็นงูได้นั้นไปด้วย และกล่าวกับเขาว่า พระยาเวห์พระเจ้าของคนฮิบรูทรงใช้ข้าพระบาทมาทูลฝ่าพระบาทว่า จงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเราในถิ่นทุรกันดาร แต่ดูสิ จนบัดนี้เจ้าก็ยังไม่เชื่อฟัง พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์โดยการกระทำนี้ นี่แน่ ข้าพระบาทจะเอาไม้เท้าในมือของข้าพระบาท ฟาดน้ำในแม่น้ำไนล์ น้ำนั้นจะกลายเป็นเลือด ปลาในแม่น้ำนั้นจะตาย และแม่น้ำจะเหม็น จนคนอียิปต์ดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์ไม่ได้ พระยาเวห์ตรัสสั่งโมเสสอีกว่า จงบอกอาโรนว่า ถือไม้เท้าของท่าน และเหยียดมือออกเหนือน้ำแห่งอียิปต์ คือเหนือแม่น้ำ ลำคลอง หนอง บึง และสระทั้งหมดของพวกเขา น้ำจะกลายเป็นเลือด จะมีแต่เลือดทั่วแผ่นดินอียิปต์ แม้แต่ในภาชนะไม้หรือภาชนะหิน โมเสสกับอาโรนก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา คือท่านได้ยกไม้เท้าขึ้น ตีน้ำในแม่น้ำไนล์เฉพาะพระพักตร์ฟาโรห์และต่อหน้าพวกข้าราชการ แล้วน้ำในแม่น้ำไนล์ก็กลายเป็นเลือดจนหมด ปลาในแม่น้ำไนล์ก็ตาย แม่น้ำไนล์ก็เหม็น และคนอียิปต์ก็ดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์นั้นไม่ได้ มีเลือดทั่วแผ่นดินอียิปต์ แต่พวกที่ใช้เวทมนต์คาถาแห่งอียิปต์ก็ทำได้เหมือนกัน ด้วยศิลปะอันลึกลับของเขา แต่พระทัยของฟาโรห์ยังกระด้าง ไม่ฟังท่านทั้งสอง ซึ่งก็เป็นจริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้ ฟาโรห์เสด็จกลับวัง ไม่ได้เอาพระทัยใส่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ คนอียิปต์ทั้งหมดพากันขุดหลุมตามริมแม่น้ำไนล์หาน้ำดื่ม เพราะพวกเขาดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์ไม่ได้ 7 วันผ่านไปนับตั้งแต่พระยาเวห์ทรงบันดาลให้แม่น้ำไนล์เป็นเลือด